ครับผมท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116ครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่าน ขอบคุณทุกแนวทาง ทุกข้อมูลที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำเป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยขอบคุณมากเลยคลิปนี้แนวทางนี้ครับ ก็เป็นแนวทางใช้กับ1 กรกฎาคมเราไปชมกันเลยเจ้านี้ เราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับท่านก็ เป็นแนวทาง หน่วยบน3ตัว อดีตที่แล้วหลุด แนวทางใหม่นี้ก็ฟังมา6 2 7 6 2 7ต่อมาครับเจ้านี้ครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ SM ฝากมาคู่1 2 8 2 9 2 0 2 7 2 2 3 8 3 9 3 0 3 4 3 การ 4 2 5 2 5 3เน้น1 2 8 2 5 2 2 3 4 3ต่อมาใบนี้ครับขจรศาสตร์ ฝากมา คู่2ตัวล่าง โดยเต็ม6เต็ม9 0 6 1 5 2 4 3 3 7 9 8 8 0 9 1 8 2 7 3 6 4 5เด่น6 0 5 4 0 9 7 2 2 9 3 9มีหลายชุดท่านเก็บหน้าจอได้ต่อมาครับเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางคู่2ตัวบน ฝากมาคู่6 7 6 8 6 9 7 7 7 8 7 9 6 7 6 8 6 9 7 7 7 8 7 9 ชน7 ต่อมาเจ้านี้ครับก็ฝากมาแนวทางชุด3ตัวบน 6 7 9 6 7 0 6 7 1 8 7 1 5 7 9 5 7 0 5 7 1 4 7 1 ฝากมา8ชุด แนวทางชุด3ตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ เป็นแนวทางของกริชธานากริชชุดเต็ม2ตัวล่าง 2 1 6 1 7 1 8 1 9 1 2 4 6 4 7 4 8 4 9 4 3 2 6 2 7 2 8 2 9 2ฝากมา15ชุด ต่อมาครับแนวทาง2ตัวบนตรองตดฝากมา50 52 54 55 58 6 8 6 9 7 0 7 4 7 5 7 7 7 8 7 9 8 1 8 9ฝากมา15ชุด แนวทาง2ตัวบนตรงตด ต่อมาเลยเจ้านี้ครับผู้ใหญ่bewฝากมาสอล่างนอล่าง10ล่างหน่วยล่างฝากมา7 8 9 0นอล่าง5 6 7 8อดีตที่แล้วก็ผ่าน30แนวทางใหม่นี่ก็ฝากมา10ล่างหน่วยล่างหลักละ4ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับ10โบนหน่วยโบน2ตัว แล้วก็ หน่วยโบนอีก1ตัว10โบน97หน่วยโบน17และก็ โชน7นะท่านโชน7ก็ฝากมาเป็นแนวทางหน่วยโบน7ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางร้อยโบนโชน เจ้า K13 กับอีกเจ้าหนึ่ง สองเจ้านี้รวมโชน1 2 3 5 1 2 3 5ฝากมาโชน4ตัว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ฝากมา ต่อมาใบนี้ครับ แนวทาง3ตัวด้วยแต้ม6 7 8 018 017 016 015 908 907 906 905 898 897 896 895 818 817 816 815ต่อมาครับท่านเจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับล่างทุลัก ผีเสื้อ ดอกไม้ฝากมาดับสี่ ผีเสื้อดอกไม้ฝากมาดับสี่ตัวเดียว ก็เป็นแนวทางดับล่างทุลัก ของผีเสื้อก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ เด่นติกล่างฝากมา78 78ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง เด่นล่าง ใบนี้ก็ยังเป็นแนวทางของผีเสื้อ และดอกไม้ ต่อมาครับเจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทาง เด่นล่าง5ตัว52098 52098เป็นแนวทางของยายแมลงป่อง ฝากมาเด่นล่าง5ตัว ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะต่อมาเจ้านี้เลย หน่วยบน4ตัว เจ้านี้ก็ฝากมา3689 3689อดีตที่แล้วก็ฝากมา9245ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมา3689 4ตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง คู่2ตัว ในตอนใหม่นี้ก็ฟังมา5 8 5 9 5 0 5 1 5 2 5 3 6 8 6 9 6 0 7 8 7 9 7 0 6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3แนวทางหลักร้อย5 6 7 ต่อมาครับ เจ้านี้2ตัวล่างของ Teelak ฝากมา 4941 4244 4941 4244 ก็ฝากมา4คู่เป็นแนวทาง เจ้า Teelak ก็ฝากมา เป็นแนวทาง2ตัวล่าง ต่อมาครับเจ้านี้ เป็นแนวทางของขจรศาสตร์ฝากมาแนวทาง3ตัวหน้า และก็3ตัวท้าย 904 905 914 915 504 507 547 50โทษที705 เด่นล่าง29 70 7589 ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม